อันยังสวัสดีฮะจ้า มา Play of the Week ของฟรีอีกแล้ว Re Project โอเค เคอาสโมเรโนอันนี้อยากได้มาก มีช่วงหนึ่งแบบเด่นมากดิบาร่า แล้วก็ แรมเดล กิฟไว้นะตัวนี้ก็ยังไม่มีหน้าเหมือนเดิมนะกิฟไว้ <laughs> อิคาดี้ แล้วก็ sorry มาชูนะครับผม แล้วก็มีลูกแมนนะอยากได้โมเรโนอ่ะ โอเค ของฟรีไปเลย โมเรโนโออังกฤษ ไทย เบอร์10โอ้โห มอร์แกนกิฟไว้ครับผม คือไม่ติดนะที่ได้ แต่แบบมันไม่มีหน้า เขายังไม่ปั้นโมเดลหน้าให้อ่ะ เออ งั้นเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตัวเก่งเลยเนี่ย ตัวเก่งฟอเรสนะ ย้ายมาจากบูเปล่า โคตร โคตรเก่งแบบเล่นกับจอห์นสันได้เข้าขามากอะสองคนเนี่ย โอเค มีจาร์ดโบเวนนะผม แล้วก็มีใครอีก มาดูหน่อยเซซาอุดิเกตใช่ไหม เออ <laughs> แล้วก็มีนี่คารุมิโตมะอีกแล้วครับผม โซมาฮะ โซมาฮารุโตะเฮ้ไม่ใช่ คนละคนเดเฟนเดสไอตัวนี้เก่งมากเลย มีนี่อีกไอดีหนึ่งอะแบบแม่งเล่นโคตรดีเลย แม่งมงแบบสุดยอด โอเค ไปของฟรี let's go อังกฤษอีกแล้วครับผมโหโหสองกะสี่ดาว ไปอ่ะสี่ดาว โอ้คารุมิโตมะครับผมไอดีนี้ยังไม่มีนะฮะมิโตมะแฮ่มิโตมะว่ะร่างนี้ก็ใช้ได้เนี่ย นี่น่าจะเป็นร่างแรกว่า Player of the Week ถ้าจำไม่ผิดนะ ร่างแรกที่มาลืมแล้ว โอเค ไปกันต่อ และก็มาอันที่เราลอยคอนะครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่ง ID นะ นี่รอบก่อนได้เป๊ป กวาร์ดิโอลาไปอีกหนึ่ง ID อันนี้ ID ที่สองได้เบิร์กแคมป์มานะ รอบที่แล้ว ก็นี่เลยครับผมอยากได้ที่สุดคือปีเตอร์เช็ค แล้วก็มีอลองโซด็อกบาร์นี่ก็อยากได้เหมือนกัน ยังไม่เคยเล่นเลยใน PES โอเคด็อกบาร์ไหมด็อกบาร์เหอะโอ้โห ไม่มีลีก น่าจะเป็นทีมชาติใครเอ่ย โอ้โหอลองโซ่อ่ะ โอเคนะคุณชาย จริงๆอยากให้เป็นร่างลิเวอร์พูลมากเลยอ่ะ หรือว่าเป็นร่างมาดริดก็ได้ แต่มันเป็นร่างแบบทีมชาติไงเออมาเล่นอีเวนต์ได้ไหมมันก็เล่นได้อีเวนต์ทีมชาติแต่แบบเสียดายนิดนึงไม่เป็นไรล็อกไว้โอเค ถือว่าโอเคนะ ได้อลองโซ่มาครับผมคุณชายนะครับทุกคน โอเคเลย ไปแล้วเจอกัน
Pull my devil trigger. Embrace the darkness that's within me. Not hiding in the shadows anymore.